สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาถ่ายกันนอกสถานที่นิดนึงนะครับ แต่ก็จะเป็นรีวิวของอุปกรณ์ไอทีแหละ แต่ผมเพียงแค่เบื่อบรรยากาศในอาคารในตึกนะครับ ก็เลยพามาดูธรรมชาติซะหน่อย คลิปนี้นะครับเป็น รีวิวเกี่ยวกับ อุปกรณ์เก็บข้อมูลเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็น SSD นะครับจากทางแบรนด์ afox นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูตัวกล่องกันเลยนะครับ นะครับ เรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงน้ำไหล คลอคลอไปด้วยนะครับผม afox นะครับ Solid State Drive 2.5 นิ้วนะครับ รุ่น SD250 ความจุ 240 กิกนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้บอก Ultra Slim 7 มิลนะครับ ก็คือหนานะครับเพียง 7 มิลนั่นเอง นะฮะ ความเร็วมีบอกเราไหมนะครับ ด้านข้างก็เขียนว่า shock proof นะครับ กันกระแทก TRIM support low power consumption ก็คือใช้ไฟน้อยนะครับ silent operation การทำงานที่เงียบ มันก็ต้องเงียบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น SSD รอบอยู่ไหน ด้านหลังนะครับ ขนาดของเขานี่ 99.8 คูณ 69.8 คูณ 7 มิลนะครับผม น้ำหนักเนี่ย 52 กรัมนะครับ ไฟ DC 5 โวลต์นะฮะ เสียงรถมาแล้วนะครับ <coughs> การทำงานในอุณหภูมิ 0 องศาถึง 70 องศานะครับ แล้วก็เป็นขนาด 2.5 นิ้วนะครับ Solid State Drive โอเค เขาไม่มีรอบ บอกนะครับ ว่ามันวิ่งได้ read write เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไป แกะกล่องแล้วไปทดสอบกันเลยครับ ผมแกะเจ้าตัว afox SSD ออกมาแล้วเรียบร้อย ก็จะเจอกับตัว SSD เลยนะครับ แล้วก็เป็น Quick Start Guide นะครับ เป็นกระดาษ แผ่นพับมาให้ อยู่ในถาดพลาสติกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว SSD เลยนะครับ ตัว SSD นะครับจะเป็นสีออกดำด้านนะครับ แล้วจะมีโลโก้ afox ตรงนี้ นะฮะ afox SolidStateDrive บริเวณขอบนะครับ ขอบด้านบนจะได้เป็นสีโครเมียมมานะครับ เหมือนอะไรนะ เล่นลายนะครับ เหมือนใช้อะไรเจียให้มันเป็นเงาเงาตรงนี้นะครับ ขอบขอบ ทุกด้านเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลัง afox SD250 240 กิกนะฮะ Made in China นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่านะครับว่า Read Write จะ มีความเร็วเท่าใดบ้างนะครับ ทั้ง 3 โปรแกรมที่ผมเตรียมไว้แล้วไปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบรีวิวแกะกล่องตัว SSD afox นะครับ การทดสอบโยนไฟล์นั้นผมทำไฟล์หายนะครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบให้เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครชอบอย่าลืม กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ